ก็กล่าวสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ผมก็จะมาทำการแนะนำโปเกมอนสายธาตุเหล็กเนาะที่ทุกคนควรมีเนาะ ถึงแม้จะไม่ใช่ธาตุเหล็กทั้งทีมก็สามารถมีประดับในทีมได้นะฮะก็คือแบบว่า passive หรือว่าพวกนี้คือโกงมากฮะก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะโอเคฮะทุกคนไปดูกันดีกว่าเนาะและนั่นก็คือ ฮากาเนลฮะทุกคนซึ่งฮากาเนลเนี่ย passive ของเขาไม่สิก่อนที่จะไป passive ฮะมาดูค่าเริ่มต้นก่อนเนาะค่าเริ่มต้นของฮากาเนลนั่นก็คือ HP 75นะฮะทุกคนก็ speed 30 เนาะ พลังโจมตี 85 แล้วก็ defense 200 ก็โจมตีพิเศษ 55 แล้วก็ป้องกันพิเศษ 65 นะฮะทุกคน ถือว่าเป็นตัวละครที่โกงนะผมบอกเลย passive ก็คือเมื่อโดนโจมตีเนี่ยก็จะสามารถก็จะทำการไล่ตีคืนไปเนาะมาดูกันฮะว่าจะจริงหรือไม่เนาะ การตอนโจมตีมาฮะ นี่ฮะการฮากาเนลใช้ skill 1ตีไปเนาะถือว่าโกงมากเลยฮะทุกคน ก็ ต่อไปก็ล็อกช็อตเนาะ ล็อกช็อตหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ โอเคเนาะโจมตีเลยฮะ นี่ฮะคนก็จะเป็นการโจมตีแบบกลุ่มเนาะซึ่งถ้าโดนจังๆก็คือสามารถลงไปนอนได้ฮะตัวละครต่อไปก็ อย่างกับเจ้าตัวนี้นะฮะทุกคน อารอนเนาะน่าจะใช่นะฮะทุกคนถ้าอ่านไม่ผิด ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะฮะทุกคน ค่าเริ่มต้นก็คือ
HP 70นะฮะทุกคน speed 50เนาะโจมตี110นะฮะทุกคนแล้วก็ defense 180เนาะโจมตีพิเศษ60แล้วก็
ค่าป้องกันพิเศษคือ60ฮะทุกคน passive ตัวนี้ก็คือเมื่อใช้ ulti ก็จะมอบโล่ให้ทั้งทีมนะฮะทุกคนโล่ที่หนามากฮะโอเคเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าแล้วนี่เมื่อเริ่มต้นก็จะมอบโล่ให้กับตัวเองด้วยนะฮะทุกคนผมลืมบอกไปก็จะมอบโล่กับตัวเองด้วยเนาะก่อนจะเริ่มนะฮะทุกคนแล้วก็จะทำการใช้ท่า Steel Slam เนาะก็จะทำการมอบโล่ให้ด้วยนะฮะทุกคน นี่ฮะทุกคนเห็นไหมก็จะทำการมอบโล่ให้เนาะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากฮะผมเอามา4ตัวเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามี6ตัวจะมอบโล่ให้6ตัวเลยนะฮะทุกคนถือว่าเป็นตัวที่โกงมากๆเนาะ ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นเอกิสแลชนะฮะทุกคนซึ่งตัวนี้ก็คือค่าเริ่มต้น
HP 60เนาะ speed 60โจมตี50ก็ defense 150นะฮะทุกคนโจมตีพิเศษคือ50เนาะแล้วก็ค่าป้องกันพิเศษคือ150
ซึ่งตัวนี้ passive ตัวนี้ก็นั่นก็คือ นี่ฮะทุกคน passive ตัวนี้ก็คือ ก็จะทำการมาป้องกันให้ โปเกมอนของเราเนาะ นี่ฮะทุกคนถ้า combo กับฮากาเนียมก็สบายเลยฮะทุกคน ไม่ต้องกลัวว่าเราจะแพ้เลยนะฮะทุกคนโอเคเนาะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวละครที่น่าใช้มากฮะทุกคน combo คู่กับฮากาเนียวได้ดีแน่นอนเห็นไหม เข้ามาป้องกันให้นะฮะแล้วก็โดนฮากาเนียวไล่ตีเนาะ นี่ฮะทุกคนได้ น่าจะฮิวมีฮิวได้ทุกคน แล้วก็ขอปีศาจเลยเนาะ <laughs> อ้าว โอเคฮะไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะตัวนี้ถือว่าน่าสนใจเอาเรื่องนะฮะทุกคนบอกเลยว่า ไม่ควรพลาดนะฮะตัวนี้มีดีอย่างที่คิดนะฮะนี่ ฮะการด้านโจมตีมาเนาะ โอเคทุกคนนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นดาบนะฮะทุกคนแบบว่าโจมตีเป็นดาบเนาะ นี่ฮะก็จะทำการโจมตีแรงกว่าเดิมนะฮะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราใช้ ulti เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นดาบก็จะโดนไล่ตีด้วยเนาะถือว่า passive นี่คือโกงมากฮะ นี่เป็นไง combo 2ตัวได้ฮะตัวนี้คือคู่หูแน่นอนฮะทุกคนไม่ควรพลาดนะ2ตัวนี้ตัวละครต่อไปนั่นก็คือฮัสซัมนะฮะทุกคนร่างสองของสไตล์นะฮะ
HP 70นะฮะทุกคน speed 65เนาะโจมตี130
หรือว่าโจมตีแรงมากนะฮะ
ทุกคนก็ค่าป้องกันนี่100นะฮะทุกคนโจมตีพิเศษ55ป้องกันพิเศษ80นะฮะทุกคน
ถือว่าเป็นตัวที่ เก่งเอาเรื่องนะฮะทุกคนตอนนี้ก็ปัจจุบันยังมีคนใช้อยู่เนาะซึ่งมาดูกันเลยว่ามันโกงแค่ไหนฮะทุกคนซึ่งถ้าสไตล์มี ulti ก็คือเราสามารถ ไหลได้เร็วๆเลยนะฮะดูนี่นะ โจมตีนะถ้าศัตรูตายก็คือเราสามารถ โจมตีได้รัวๆเลยฮะ นี่เนาะ ถือว่าเป็นตัวที่แบบว่าล้วนแถวหลังได้ดีมากฮะผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะตัวนี้ นั่นคือถ้าเราโจมตีศัตรูตายนะคือนี่เนี่ย ก็ Frying Pan ฮะ นี่นะรอไปนี่เป็นไงตายฮะเราก็สามารถได้ใช้อีกครั้งเนาะ ถือว่าโกงนะฮะทุกคนถือว่าไม่ควรพลาดนะตัวนี้ โอเคทุกคนเราก็ทำการปิดฉากอย่างสวยงามเลยนะฮะทุกคน เรียบร้อยฮะทุกคน แถมแอนิเมชันก็เท่มากนะฮะทุกคนถือว่าไม่ควรพลาดอย่างใหญ่หลวงนะฮะทุกคน ส่วนของตัวแมนีซอนนะฮะทุกคน ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจรายละเอียด skill เท่าไหร่นะฮะแต่ค่าเริ่มต้นก็คือ
70เนาะ HP ฮะ speed 60โจมตี70เนาะก็ defense 115โจมตีพิเศษ130แล้วก็ค่า defense แบบพิเศษก็คือ90ฮะทุกคน
ผมไม่แน่ใจในรายละเอียด skill เท่าไหร่นะฮะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะ <laughs> โอเคเนาะซึ่ง ตัวที่เหลือนี่ผมก็ไม่แน่เหมือนกันนะฮะผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้กับตัวนี้คือโกงแน่นอนฮะแล้วก็เมตากอนนี่ แน่นอนว่าผมรับรองว่าโกงเลยตัวนี้เพราะว่าใน PVP หรือว่าลาบาลองเนี่ย ก็สามารถก็ใช้กันนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะนี่ฮะทุกคนมีคนมีลูคาริโอเนาะ ซึ่งเราก็อยากลองสู้ดูนะแต่ว่า เรายังไม่ได้ไปเพื่อนเขาฮะนี่ฮะทุกคนลูคาริโอเนาะ ซึ่ง speed ของเขานี่โอ้โห 2,500 <laughs> เนี่ยก็เป็นฟอร์ปาหรือว่าฟอร์บาร์อะไรพวกนี้เนาะซึ่งถือว่าดีเอาเรื่องฮะทุกคนลูคาริโอคือเป็นตัวที่ผมอยากได้มากฮะแต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าหาจากไหนเนาะซึ่งนี่ฮะส่วนตัวที่เจนที่เป็นสายฟ้าเนาะแมนีซอนนะฮะทุกคนก็จะมีคนใช้บ้างเนาะ นี่เลย นี่ฮะน่าจะโกงน่าดูฮะทุกคนผมบอกเลย speed เพิ่ม 10% ฮะทุกคนได้เป็น passive เนาะ ซึ่งเขาปั้นกันเยอะมากฮะ นี่ฮะทุกคนดูนี่ ถึงประมาณคนนี้เนาะซึ่งอันดับที่40ของเซิร์ฟฮะทุกคน นี่ฮะนี่27ก็มี โอเคทุกคนแล้วแต่คนชอบเนาะนี่ฮะทุกคนเมตากอสเนาะซึ่งคนนี้ก็ น่าสนใจนะฮะทุกคนเมตากอสเขา เนี่ยฮะเพิ่ม special attack 10% เนาะ ก็ถือว่าดีใช้ได้นะแล้วก็ item ก็ไม่เร็วฮะถือว่าดีส่วนเดียก้านี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคนในเซิร์ฟนี้มีหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่มีกิจกรรมมาให้สุ่มเนาะ ซึ่งก็ต้องรอต่อไปนะฮะทุกคนว่า ว่าเดียก้าตัวนี้จะมาหรือเปล่าเนาะงั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะส่วนตัวเลจิสติลเนี่ยผมลืมไปเลยตัวนี้ก็คือ ก็ถือว่าโกงอยู่นะเป็นเทพนะฮะโปเกมอนในตำนานด้วยเนาะ ก็ไม่แน่ใจภาษีเหมือนกันนะฮะขออภัยนะถ้าผมผิดพลาดอะไรก็อย่าด่าผมเลยฮะ <laughs> ขออภัยฮะทุกคน ส่วนระดับ A นี่ ตัวนี้ก็ถือว่า ล้วงหลังได้ฮะพอใช้ทอดตัวนี้ถ้าใช้อันติก็จะไม่มีใครสามารถล้วงหลังหรือว่าโจมตีเขาได้ 100% ตัวนี้ก็จะทำการทำให้ศัตรูติดสับสนได้เนาะ ไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าน่าจะทำการได้แหละเดี๋ยวผมขอไปหาข้อมูลใหม่ทีเนาะ งั้นวันนี้ก็ มีวันนี้นะฮะชอบกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยเนาะงั้นขอตัวไปก่อนอยากให้ผมมาแนะนำตัวละครถ้าอะไรก็บอกได้นะฮะไปก่อนนะฮะ